สวัสดีครับอยู่กับผมอาฮานะครับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน Roblox นะครับ map ที่มีชื่อว่า Devas of Creation นะครับ map นี้เปิดมาได้เข้าวันที่ 4 นะครับเข้าวันที่วันที่ 5วันที่ 4 วันที่ 5 เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาสัตว์นะครับ สัตว์ที่ผมมีตอนนี้ก็จะเป็นสัตว์บินเนาะสัตว์บินกับสัตว์ขี่ธรรมดานะครับ ว่ามันหาจากไหนนะครับ หาจาก quest กับเติมนะครับ เติมก็ตรงนี้นะครับนี่319 Robux นะครับเวล1สามารถขี่ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปหาซื้อตามตรงนี้ก็ได้นะครับ Market ก็จะมีคนขายอยู่นะครับ จะมีผู้เล่นขายอยู่เนาะนี่นะครับ House 150,000แต่เวล1ต้องไปฟาร์มเวลเองนะครับ ถ้าเกิดอยากจบเลยก็ตรงนี้นะครับ ซื้อแล้วขี่ได้เลย แล้วก็จุดทำ quest นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดทำ quest อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นสัตว์ขี่นะครับ นี่จะอยู่ตรงบ้านสีม่วงตรงนี้เลยนะครับ มี checkpoint ใกล้ๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ LAK ฟอนต์มันเล็กเดี๋ยวผมไปให้ดู อันนี้ผมจะสอนวิธีหาสัตว์ขี่ที่บนบกก่อนนะครับ บนบกก่อนสัตว์ขี่วิ่งนี่เลยนะครับ บ้านสีม่วงตรงนี้ quest มันจะปลดน่าจะประมาณเวล 20 นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่นะครับ ให้เราคุยกับตัวนี้แล้วก็เลือกที่ไรเดอร์นะครับ นี่นะครับ มันจะสุ่มได้ม้าหมูเสือนะครับ ดีสุดคือเสือนะครับในตู้นี้ แต่ม้าจะเวล1สามารถขี่ได้นะครับ เสือต้องเวล 20 ก่อนนะครับถึงจะขี่ได้ แต่หมูผมไม่เคยสุ่มได้ไม่แน่ใจ แล้วก็อีกอันนึงจะอยู่ในนี้นะครับ เป็นสัตว์อยู่ในเราต้องเลเวลประมาณท้ายเกมครับประมาณ 50 บวกนะครับ ต้องมีเซตม่วงใส่เซตม่วงขึ้นไปนะครับ ฟาร์มสบาย มันจะสามารถสุ่มสัตว์ทองได้นะครับ สัตว์ทองที่มันอยู่ในตู้ สัตว์ขี่ทองที่มันอยู่ในตู้นี้นะครับ นี่พวกนี้นะครับ อันนี้ 49 Robux ไม่ใช่ได้นะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะ 49 Robux อะเป็นสัตว์ขี่ระดับทองเนาะเดี๋ยวไปดูระดับทองกันเลยดีกว่าส่วนใหญ่คนก็จะมาฟาร์มแร่นะครับในนี้นี่ใครกลัวแมงมุมก็ระวังตกใจนะครับ มันจะอยู่ข้างบนนะ ผมคนหนึ่งที่กลัวแมงมุมนะครับ เห็นกี่ทีก็ตกใจเหมือนเดิมนะครับ สยองขวัญที่สุ่มอยู่ตู้โน้นนี่วะนี่นะครับ อันนี้คือที่สุ่มสัตว์ขี่ทองนะครับ เราสามารถคุยกับมันได้เลยนะ แต่เวลจะปลดประมาณเวล 40 บวกมั้งจำไม่ได้นะครับ นี่ก็จะมีแมมมอสที่สุ่มในตู้หมดเลยนะครับ อันนี้เรนเดียร์เป็น buff นะครับ เป็นสัตว์เพจ buff โอกาสออก 1% ก็ค่อนข้างเยอะนะ มันจะให้ตีตัวพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สัตว์ขี่ ที่บนบกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่สุ่มทั้งหมดที่ผมรู้และตอนนี้นะต่อไปเราจะพาไปดูสัตว์ขี่บินนะครับ สัตว์บินไปดูสัตว์บินที่ขี่ได้นะครับ สัตว์ขี่บินเนี่ยจะปลดตอนเลเวล 40 นะครับ เราถึงจะไปรับ quest มันได้นะครับ แต่เลเวลมันจะขึ้นจะขี่ได้ประมาณเลเวล 20 20 ก็ขี่ได้ อันนี้ผมได้เวล 20 เวล 20 ผมเปิดมาได้ 2 ตัวนะครับทำไป 2 วันได้มา 2 ตัว ถ้าใครมี warp ให้เราไปที่อันนี้นะครับ Lark Forest Lark Forest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใครจะมาเปิด warp ก็มาเปิดก็ได้นะ ก็อยู่ตรงนี้ให้เรา warp มาที่ Forest แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาบนเมือง ก็จะปลดได้เลย หรือว่าจะเป็น Elderwood ก็ได้นะครับ วิ่งขึ้นมาแล้วปุ๊บมาปลดได้ แล้วเราก็นี่นะครับ warp ไปตรงนี้แล้ว เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ นี่ชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายไว้ก็ไม่ได้อยู่ฝั่งขวามือนะครับ พอเราซ้ายมาเสร็จมันอยู่ขวามือนี่เลย มันจะมีนกยักษ์อยู่นะครับรังนกยักษ์เนาะ นี่อันนี้ก็มีคนมาทำอยู่ด้วยนะครับ มีทั้งหมด3ตัวนะครับ มีต่อแล้วก็นกนะครับ แล้วก็มี นกยักษ์เนี่ยผมอยากได้นกยักษ์ 1% ผมไม่ได้นะ ผมได้ไอ้2ตัวแรกละเหลือนกยักษ์ที่ยังไม่ได้ มันก็จะให้ตีเอ้ยเบสนี่หว่าเอ้ยเบสนี่หว่า เจอเพื่อนนี่นะครับ มันก็จะให้ตีตัวนี้นะครับ โทสี โทธรรมดา โทสีไข่กับสีเขียวนะครับ ตีแป๊บเดียว โอเค ก็วิธีหาสัตว์ก็จะมีประมาณนี้ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากรู้อะไรในแบบนี้ก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับ หรือถามใน Discord ใต้ description เข้ามาได้นะครับ เข้ามาแชร์ได้ มี community อยู่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย